ไอ้ป๊อกอีกแล้ว เห็นมันขึ้นน้ำตามเมื่อกี้ กัดอีกแล้ว กัดสองไม้นะ กัดแล้วคายกัดแล้วคาย กัดระเวงอ่ะ น้องเด็กซัดเล็กนะครับ พอปลาเหยื่อเล็กก็ไม่กินนี่นะครับ ไอ้พวกนี้นี่มัน กัดนะครับกัดนะครับ โอ้หลุดครับ กัดนะวิ่งเข้าไปในหญ้าเลย เบรกอ่อนไหม โอ้ มาลองดูหมายนี้ครับผิวน้ำไอ้ป๊อกเยอะหมายนี้
Wow.
นี่ครับนี่ครับ รุดเลย ครับ น่าจะปากขาดนะครับดูจากสภาพแล้วเมื่อกี้ อะไรครับเนี่ยวัดทุกตัวหลุดทุกตัว โอ้ย เสียดายนะมีไซส์เมื่อกี้ ไหนครับหาตัวไปเรื่อยๆ วันนี้หลุดไปกี่ตัวแล้วครับเนี่ย เดินนะฝนตกแบบนี้ รีบตีรีบเดิน น่า กัดครับ ตัวนี้ขวดเต็ม อยู่ไหมอยู่ไหม งัดขึ้นมาก่อนเลยครับเรียบร้อยไซส์สวยๆ กัดในน้ำนะครับตัวนี้กัดใต้น้ำเลย action นี่ครับ โอ้ย ไซส์ก็ประมาณนี้ครับในนี้ ติดทะลุเลยนะ ติดทะลุแบบนี้ก็เรียบร้อยครับไม่หลุดครับ ไปครับ นี่ครับ ฝนตกซะแล้ว เดี๋ยวพักก่อน ที่หลุดไปก็น่าจะไซส์นี้ไม่ใหญ่มากนะแต่ว่าก็ ทำกับข้าวได้ไซส์นี้ กำลังสวยๆ เมื่อกี้กินได้น้ำนะในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่า กำลัง jerk มาเลยแล้วมันเหยื่อมดำน้ำพอดีฮุบลงไปส่งแป๊บนึงแล้วก็วัด ทะลุนะครับตัวนี้ ฟ้าลั่น jerkbait ครับ แรงนะครับลุยต่อครับ เดินให้เลยๆนะครับจะได้แยกกัน เดี๋ยวผมเดินไปตรงนู้นนะพี่ ได้แยกกัน หมายก็เป็นคูน้ำข้างทางครับ ตรงนี้นี่ ไอ้ป๊อกเยอะแต่ตอนนี้น่าจะมีไซส์ขึ้นมาหน่อยแล้วไซส์ประมาณที่ได้เมื่อกี้นะ ก็พอได้เล่นครับเดี๋ยวลองดูนี่หมายนี้ ผมว่า นั่นครับ กัดครับกัดครับ อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ โอ้หลุด หลุดอีกแล้วครับวันนี้ อ่อนอ่ะอ่อนเกิน กัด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 มีตัวกัดครับ มีตัวกัดมีตัวกัด น่าจะเป็นไอ้ป๊อกนะครับ หมายนี้ไอ้ป๊อกเยอะ เงียบ ไซส์เดิมๆแล้ว โอเค ทะลุตัวนี้ โอ้ย เรียบร้อย แต้มที่สอง ส่งยาวๆตัวนี้ กัดตัวนี้ไม่หลุดครับ เก็บ มีตัวนะ เงียบ เงียบ อยู่ไหม ไม่อยู่ อยู่ป่ะ เอออยู่ โอ้กัด ซะใหญ่เลย กัดซะนึกว่าตัวโล ตัวเท่านิ้วก้อย ดูสภาพอยู่ครับ ปล่อยไหมเนี่ย เงียบ <laughs> นี่ดูไซส์ กัดนึกว่าตัวโล โอ้ ไอ้ป๊อก ป๊อกน้อยฟ้าลั่น jerkbait ตัวพังๆมันนี้อย่าทิ้งนะครับใช้ได้ครับ ถ้าด้านล่างปากนี้มันฉีกแล้วก็สลับอีกด้านนะครับ ก็ยังกัดนะครับ
Wow.
ได้ไหมเว้ย อย่าทิ้งนะครับเหยื่อแบบนี้ยังใช้ได้ครับ แต้มที่สี่ครับ กล้องแบตหมดแล้วก็มาที่ครูเนี่ยได้ยินเสียงมันกัดอยู่นะ ไซส์เล็กๆไซส์ทำเค็มนะครับ